โอเค สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้พาวมาแปลกนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยพาวจะมาแบบพาทุกคนเที่ยวใช่ไหมคะ แต่น่าแต่ว่าในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาวก็จะพาทุกคนนะคะ มาศึกษาภาษากัมพูชานิดนึงนะคะ ในฐานะที่พี่ๆเนี่ยได้แนะนำภาษาพาวมาเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการตอบแทนพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวพาวก็จะมาแนะนำภาษากัมพูชาให้กับพี่ๆบ้างนะคะ เห็นว่าพี่ๆหลายคนอยากรู้ใช่ไหมคะ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยอาจจะเป็นแบบเริ่มต้นจากคำนี้ก่อนละกันนะคะ เป็นคำชมที่พี่ๆหลายคนเนี่ยมักจะใช้นะคะ แต่ทีเนี้ยพาวจะบอกว่าคำเนี้ยเป็นคำที่คนกัมพูชาแบบจริงๆแท้ๆเนี่ยเขาจะไม่ใช้กันนะคะ ซึ่งคำนั้นเนี่ยคือคำว่าสวยค่ะคำว่าสวยเนี่ยในภาษากัมพูชาพี่ๆมักจะใช้คำว่าอะไร มักจะใช้คำว่าละออใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าละออเนี่ยในภาษากัมพูชาก็มีนะคะ อาจจะแบบคล้ายๆกัน แต่เราจะไม่ได้แบบพูดห่างกันแบบตัดกันแบบเนี้ยค่ะ แต่เราจะพูดว่าละออละออเอาสองคำเนี้ยมาแบบติดกันเลยนะคะ เราเราเราออกเสียงว่าละออละออซึ่งคำว่าละออไม่ได้แปลว่าสวยคำว่าละออแปลว่าดีนะคะ เอาไว้แบบชมของดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบคนดีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่คำว่าสวยเนี่ย ภาษากัมพูชาเราพูดว่าสะอาดสะอาด ซึ่งคำว่าสะอาดมันจะมันก็จะคล้ายๆกับคำว่าสะอาด แต่สะอาดในภาษาไทยเนี่ยคือเราพูดแบบตัดกันใช่ไหมคะสะแล้วก็อาดใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยภาษากัมพูชาคือสะอาดสะอาด เอาสองคำเนี้ยมาติดกันเลยค่ะอ่านะคะ นี่คือคำง่ายๆนะคะ ก็ที่พาวเห็นนะคะ แล้วก็คำนี้คำนี้คำว่าสวัสดีนะคะคำว่าสวัสดีเนี่ยในภาษากัมพูชาเนี่ยเรามีสองนะคะ สวัสดี อันนี้สวัสสวัสดีแบบสวัสดีตอนเจอกันก่อนนะคะ สวัสดีตอนลามันอีกอีกหนึ่งนะคะ สวัสดีตอนเจอกันนะคะ ก็จะมีแบบสองก็คือก็คือសួស្តីกับជម្រាបសួរសួស្តីសួស្តីជម្រាបសួរอ่าสองอันเนี้ยใช้ต่างกันยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูพาวนะคะ ถ้าหากว่าพาวทำแบบเนี้ยพาวคิดว่าแบบทุกคนน่าจะแยกออกนะคะอ่ะสมมตินะคะ อันนี้คือជម្រាបសួរนะคะ ជម្រាបសួរសួស្តីសួស្តីសួស្តីอ่ะต่างกันไหมคะ เห็นความแตกต่างกันไหมคะ คือคำว่าជម្រាបសួរเนี่ยมาพร้อมกับการไหว้ ก็คือมันต้องเป็นแบบ formal นะคะ มีแบบความ ทางการนะคะแล้วก็ใช้ได้ทุกกาลเทศะนะคะแล้วก็ใช้แบบสำหรับแบบคนที่มีอายุมากกว่าอะไรเงี้ยเป็นแบบการเคารพกันนะคะแต่ถ้าคำว่า សួស្តី เนี่ยมันก็เหมือนแบบในภาษาอังกฤษแล้วคือแบบ hi hello hello everyone อะไรเงี้ย how are you อะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นการแบบทักทายเด็กๆทักทายแบบเพื่อนๆเอ้ you เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็แบบนี้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยใช้ให้ถูกกาลเทศะนะคะอ่าถ้าสมมติว่าแบบเอ้ยมีแบบอย่างเช่นถ้าพี่ผู้ชายเนาะมีมีพ่อตาแม่ยายนะคะเป็นคนกัมพูชาหรือว่าพี่ผู้หญิงนะคะมีมีพ่อพ่อสามีแม่สามีเป็นเป็นอ่าคนกัมพูชานะคะเราอ่ะจะไปแบบ សួស្តី <laughs> หรือว่า សួស្តី แต่ไหว้แบบเนี้ยไม่ได้นะคะอืมเดี๋ยวเขาไม่ยกแบบลูกให้นะคะก็ใช้ให้ถูกกาลกาลเทศะนะคะแล้วก็อ่ามีคำอะไรอีกอ๋ออีกคำหนึ่งนะคะเป็นคำที่เอ่อที่จริงอ่ะมันเป็นคำที่พี่ๆแบบพูดมาแบบนานยาวนานมาแล้วแหละค่ะก็คือได้ยินต่อๆกันมาใช่ไหมคะเวลาที่แบบเราเรียกเอ่อเวลาที่เรียกคนกัมพูชาว่าเอ่อคนเขมรอะไรเงี้ยค่ะคือเวลาที่พาวแบบเอ่อพิจารณานะคะหรือว่าวินิจฉัยประโยคของคนคนหนึ่งที่พูดมาหาพราวเนี่ยส่วนมากเนี่ยพราวก็จะดูที่เจตนามากกว่าอย่างเช่นบางคนอาจจะพูดผิดนะแต่ว่าเจตนาของเขาดีเนี่ยก็คือพราวตีความว่าดีนะคะหรือสมมติว่าบางคนเนี่ยโหพูดหวานมากดีมากเลยเคลือบแบบช็อกโกแลตแบบหลายชั้นมากๆเลยนะคะแต่ทีเนี้ยมันแอบแฝงไม่ดีนะคะสิ่งไม่ดีนะคะเขาก็จะรู้สึกแบบไม่ดีเลยนะคะไม่ชอบแบบนี้นะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยพูดดีด้วยเจตนาดีด้วยอันเนี้ยเยี่ยมมากเลยนะคะหรือบางหรือบางทีอีกคนนึงก็พูดแบบโหดุด่าตำหนิอะไรใดๆต่างๆแบบโอ้เยอะแยะมากมายนะคะแต่เจตนาของเขาดีเจตนาของเขาเนี่ยบอกเราเตือนเราเพื่อที่จะให้เราได้พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะชอบแบบคนแบบนี้มากนะคะพาวแบบคือตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพาวก็จะมีแบบเพื่อนๆคือต้องบอกว่าในครอบครัวก็ไม่พูดคำหยาบนะคะจะแบบไม่มีใครพูดคำหยาบนะคะในครอบครัวครัวพาวเนี่ยพูดแบบดีมากนะคะแล้วก็ในโรงเรียนอะไรเงี้ยคือทุกคนอ่ะไม่เคยพูดคำไม่ดีกับพราวทีเนี้ยมันทำให้ในตอนแรกเนี่ยพราวก็รู้สึกแบบอุ๊ยไม่ชอบการพูดคำหยาบหรือว่าคำไม่ดีหรือว่าตำหนิคนอื่นอะไรเงี้ยแต่พอพราวมาอยู่แบบพราวเรียนระดับมหาวิทยาลัยนะคะแล้วแล้วพราวก็เจอกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าบอกพราวทุกจุดเลยพราวเนี่ยนิสัยแบบเนี้ยไม่ดีนะพราวเนี่ยแบบเนี้ยไม่ดีนะต้องแก้นะถ้าแก้แล้วจะดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขากล้าแบบเขากล้าบอกพราวทุกอย่างเลยแล้วพราวก็รู้สึกแบบรู้สึกแบบรักคนนี้จังอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วได้พัฒนาตัวเองแต่ไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ยทุกคนก็พากันมาพูดหยาบใส่ใส่พราวอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะก็ถ้าดีด้วยแล้วก็เจตนาดีด้วยก็ยิ่งดีไปเลยค่ะก็แล้วก็ อ่ะ ออกทะเลเยอะเลย <laughs> เอามาพูดถึงคำนี้กันนะคะ ก็คือคำว่าคนเขมรใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นคนกัมพูชาเนี่ย เขามักจะคิดว่าถ้าเราเรียกเขาว่าเขมร หรือว่าเรียกเขาว่าเขมรเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า มันไม่สุภาพนะ มันไม่น่ารักนะคะ แต่ถ้าเราเรียกกัมพูชาเนี่ย มันจะดูน่ารักมากกว่านะคะ ทีเนี้ยอ่าแบบเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าหากว่ามีพ่อตาแม่ยาย พ่อสามีแม่สามีเป็นคนกัมพูชานะคะ เรียกเขาเขมรเนี่ย เขาไม่ยกลูกให้นะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็อาจจะต้องเรียกว่ากัมพูชาน่าจะดูน่ารักมากกว่านะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ วันนี้มา อ๋อ อีกคำนึงว่าจะจบแล้วนะคะ อีกคำนึงก็คือคำว่าสวัสดีตอนลากันนะคะ สวัสดีตอนลากันเนี่ย ภาษากัมพูชาเนี่ยเราใช้คำว่าจมเรียบเลีย จมเรียบเลีย เลียที่เป็นลอลิงนะคะ ไม่ใช่รอเรือนะคะ จมเรียบเลีย เรียบก็คือรอเรือ แต่เลียก็คือลอลิงนะคะ จมเรียบเลียนะ จมจมเรียบเลียมันมามาพร้อมกับจมเรียบซัว เวลาที่เราใช้เนี่ย เราก็จะใช้กับแบบการไหว้เหมือนกันนะคะ แบบการไหว้แบบนี้จมเรียบเลียนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีประโยคไหนหรือว่าคำไหนนะคะ ที่พราวแบบคิดออกแล้วอยากมาแนะนำนะคะ ก็เดี๋ยว ได้เจอกันอีกแน่นอนนะคะ ก็ ที่จริงอ่ะ ถ้าหากว่าพี่ๆอยากแบบทราบคำไหนอะไรเงี้ย บอกพราวได้นะคะ ก็ เดี๋ยวพราวก็จะมีแบบแนะนำเพิ่มเติมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're